เมนู signature ที่นี่เนี่ยคือลาบทอดใช่ไหมครับ
ถ้าลูกค้าทานเผ็ดไม่ค่อยได้เนี่ยแนะนำให้สั่งแบบเผ็ดน้อยค่ะ
พามากินอะไรเนี่ยมันดูเผ็ดมากเลยอะ
พริกแค่ยี่สิบเม็ดอ่ะมันไม่ระคายกระเพาะพี่หรอกนะเดี๋ยวพี่กินให้ดู
เป็นอะไรอะ
ร้อนมากเลยอ่ะร้อนทั้งร้อนทั้งเผ็ดอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้านี่เมนูค่ะ
เห็นว่าเมนู signature ที่นี่เนี่ยคือลาบทอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นผมเอาลาบทอดหนึ่งแล้วก็ข้าวสวยสองครับ
ค่ะลาบทอดของเราเนี่ยจะมีความเผ็ดอยู่ที่สามระดับนะคะมีเผ็ดน้อยเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมากถ้าลูกค้าทานเผ็ดไม่ค่อยได้เนี่ยแนะนำให้สั่งแบบเผ็ดน้อยค่ะเราจะใส่พริกอยู่ที่สี่เม็ดค่ะ
ผมเอาเป็นเผ็ดมากเลยดีกว่าครับพอดีอยากกินอะไรที่มันเผ็ดเผ็ดร้อนๆเหมือนความฮอตของผมอะครับ
แต่ว่าเผ็ดมากเราจะใส่พริกอยู่ที่ยี่สิบเม็ดเลยนะคะแล้วก็เผ็ดกลางจะใส่พริกอยู่ที่สิบเม็ดค่ะมันจะเผ็ดมากๆเลยนะคะจะเผ็ดแบบร้อนแรงเลยค่ะเผ็ดแบบนรกแตกเลยอะค่ะคุณลูกค้าทานไหวไหมคะ
เอ้านี่คุณปกติเนี่ยเขาต้องเชียร์ขายให้ลูกค้าไม่ใช่เหรอครับ แล้วนี่อะไรมาเชียร์ไม่ให้ลูกค้ากินครับ ผมเอาเผ็ดมากครับแล้วก็ไปทำตามที่ผมสั่งด้วยนะ ถ้าทำออกมาไม่เผ็ดเนี่ยผมจะไม่กลับมากินที่นี่อีกเลย
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ ลาบทอดเผ็ดนรกแตกได้แล้วค่ะทานให้อร่อยนะคะ
โหพี่โย นี่พามากินอะไรเนี่ยมันดูเผ็ดมากเลยอะจะกินได้จริงเหรอ
กินได้สิพริกแค่ยี่สิบเม็ดอ่ะมันไม่ระคายกระเพาะพี่หรอกนะเดี๋ยวพี่กินให้ดู อืม อร่อยอ่ะ อ๋อ อ๋อ
อะไร เป็นอะไรอ่ะ
ร้อนมากเลยอะร้อนทั้งร้อนทั้งเผ็ดอะ น้ำคุณขอน้ำมาดิน้ำขอน้ำเลย
น้ำ น้ำ ไม่มี ไม่มีน้ำอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยร้อน แล้ว
ทำไงเนี่ยโอ้
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำ เผ็ดอะเผ็ด
พี่ยา
ร้อน
คุณ คุณลูกค้าคะ
โอ้ยร้อนโอ้ยเผ็ดโอ้ย ช่วยด้วยปวดท้อง
โอ๊ยตายแล้วทำไงดีอ่ะ พี่ยอ พี่ยอ โอ้ โอ้ ทำไงดีอ่ะ พี่ยอ เป็นไงบ้างอ่ะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
คุณลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
นี่นี่คุณจงใจแกล้งผมใช่ไหมฮะ ฮะที่คุณทำกับข้าวให้ผมเผ็ดขนาดเนี้ย คอยดูนะ ถ้าผมหายแล้วกลับมาผมจะฟ้องเรียกค่าเสียหายคุณ ไปไปโรงพยาบาล โอ้ ร้านนี้เนี่ยแหละครับคุณทนายคุณทนายจะต้องเรียกค่าเสียหายให้ผมเยอะๆนะครับ
ได้ครับ ถ้างั้นเนี่ยเราเข้าในร้านกันดีกว่าครับ
เฮ้ยทำไมร้านปิดอ่ะ เฮ้ย หืม ถึงก็ปิดร้านหนีเลยเหรอได้ แบบเนี้ยมันต้องประจาน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านลาบที่ทำให้ผมต้องปวดท้องจนเข้าโรงพยาบาลนะครับ เจ้าของร้านลาบเนี่ยไม่ได้บอกเลยนะ ว่าลาบมันจะเผ็ดมากขนาดนี้ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็มาเจรจา แต่ว่าร้านปิดอะครับทุกคน ทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ช่วยตามเจ้าของร้านเนี่ยมารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะครับ เนี่ย เปิดร้านได้อีกทีนะ คิดว่าจะปิดร้านหนีไปซะละ
ฉันไม่ได้จะปิดร้านหนีนะคะ แต่ว่าวันที่คุณมา มันเป็นวันหยุดของทางร้านพอดีค่ะ
อ้าวเหรอ ถ้าผมไม่เอาคลิปลงแล้วจนมีคนมาด่าคุณเนี่ย คุณก็คงจะไม่มาเปิดร้านสินะ วันนี้ผมพาทนายมาด้วย มาเรียกร้องค่าเสียหายจากคุณ จ่ายมาเลย
ค่าเสียหายอะไรคะ ฉันไม่จ่ายค่ะ
ก็คุณเป็นคนทำลาบทอดที่มันเผ็ดเกินไง จนผมต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ จ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่รู้เท่าไหร่ วันนี้ผมจะมาเรียกเงินคืน
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ คุณก็เชิญคุยกับทนายฝ่ายฉันแล้วกันนะคะ
ลูกความของผมเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามกฎหมายนะครับ เพราะว่าร้านของคุณเนี่ยทำลาบทอดเผ็ดเกินไปทำให้ลูกความของผมเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาล
ทางร้านขอไม่รับผิดชอบนะคะ เพราะทางร้านไม่ได้บังคับให้ลูกความของคุณทาน และอีกอย่างลูกความของคุณน่ะก็สมัครใจทานเอง
ที่ต้องทานเนี่ยเพราะว่าเจ้าของร้านแนะนำว่าเป็น signature ของทางร้านนี่ครับ
แต่ว่าลูกความของคุณยินยอมที่จะให้ทางร้านทำลาบทอดตามระดับความเผ็ดที่ตัวเองต้องการนี่คะ ทางร้านก็ได้แจ้งแล้วว่ามันเผ็ดมาก แต่ลูกความของคุณก็ไม่ฟัง แบบนี้จะมาเรียกร้องค่าเสียหายทีหลังไม่ได้นะคะ เพราะทางเราก็มีคลิปจากกล้องวงจรปิดตอนที่ลูกความคุณสั่งอาหารเหมือนกันค่ะ
เผ็ดมากของเราเนี่ยจะใส่พริกอยู่ที่ ยี่สิบ เม็ดเลยนะคะ
ผมเอาเผ็ดมากครับ แล้วก็ไปทำตามที่ผมสั่งด้วยนะ ถ้าทำออกมาไม่เผ็ดเนี่ย ผมจะไม่กลับมากินที่นี่อีกเลย
ไหนคุณบอกว่าร้านไม่ได้บอกว่าเผ็ดนี่ครับ แต่นี่อะไรอ่ะร้านเขาก็เตือนคุณแล้วนะแต่คุณก็ยังกินจนเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
ตอนนี้ทางร้านขอฟ้องคุณกลับนะคะ เพราะคุณถ่ายคลิปพูดความเท็จจนทำให้ร้านเสียหาย
คุณทนายครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
เออ ผมขอถอนตัวจากการเป็นทนายของคุณนะครับ ผมขอตัว
เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุณทนายทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ
ถ้าเรื่องมันจบแล้วเนี่ย ก็เจอกันที่ศาลนะคะ